และตอนนี้เราอยู่ที่
ท่าน้ำนนท์และนี่คือนนท์ตำแซ่บ
โอ้ยหิวมาก นนตำแหลกแม่ อ้าวอะไรนะคะพี่ พี่บอกว่าตัวจริงสวยมากนี่ขนาดยังไม่ได้ถอดแมสนะคะพี่
จริงค่ะจริงค่ะ
รอแม่อบก่อนแม่กี้รอแม่อบก่อน พอ อธิษฐาน
อ่ะเร็วรอรอ
มึงกินไปแล้วใช่ไหม
แม่จะไปที่ไหนต่อหรือว่าเราเอาพวกเนื้อสัตว์มาตัดบ้างไหม ถ้าหิวก็บอกหิวไม่ต้องออกตัวแบบเออมึงกูก็ไม่ไหวเหมือนกันมึงอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก
กระดูกอ่อนอร่อยมึงกูชักแล้วมึง แม่จะอธิบายยังไงดีอะอร่อยแบบมันเป็นคำหยาบแม่พูดไม่ได้เลยอะแล้วปลาร้ามันไม่ได้เหมือนอัดปลาร้ามามึงเข้าใจปะมึงต้องพูดด้วยกี้
มันกรอบ เดี๋ยวนี้เทปหลังๆอ่ะรู้สึกเหมือนแม่อบต้องเติมอะไรลงไปในอาหารเชื่อไหมแม่ว่านะมันไม่ปกติ